สวัสดีกันทุกคนครับผมวันนี้มาดูระบบแทงน้ำที่เรียกว่าเป็นระบบแทงน้ำแบบ สไตล์สมัยใหม่ครับแทงน้ำแบบโมเดิร์นนะครับแล้วก็จะมีการอัดสปริงครับตามที่เห็นเลยครับเพื่อที่จะให้เห็นว่า เมื่อแทงน้ำนี้ทำงานนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับความสูงของแท้งคือ สี่เมตรครับจากด้านล่างถึงด้านบนนะครับความจุสองถังนี่คือ ถังละ สามพัน ลิตรก็จะเป็น หกพัน ลิตรด้วยกันนะครับด้านล่างนะครับฐานก็จะเป็น สองจุดสองคูณสามจุดห้า เมตรครับ โครงสร้างนี้แข็งแรงมาตรฐานเลยนะครับมีการเทคอนกรีตอย่างหนาเลย นะครับแล้วก็ขุดเท footing อย่างดีเหล็กกัลวาไนต์แล้วก็โครงสร้างบริเวณข้างบนที่มีการรองรับในเรื่องของถังเห็นไหมครับ หนามาตรฐานครับ เหล็กกัลวาไนต์นะครับโครงสร้างอะไรต่างๆชัดเจนนะครับ ดึงน้ำขึ้นไปนะครับถัดจากนั้นก็ เอาไปพักไว้แล้วก็จะปล่อยลงมาเพื่อที่จะ เนี่ยครับ ให้ดันสปริงเกอร์ในการที่เราจะทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกทุเรียนหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ครับ และนอกจากนี้ครับก็สามารถที่จะ มองลงมานะครับเมื่อเราขึ้นไปบริเวณแท้งครับก็สามารถที่จะ มองลงมาดูทัศนียภาพนะครับบริเวณสวนของเราได้ด้วยนะครับพามาดูครับอีกหนึ่งผลงานของอำนาจโซลาร์เซลล์ครับงบประมาณก็ ชุดนี้นะครับถ้าเป็นชุด full option น่าอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน กว่าบาทนะครับแต่เริ่มต้นที่ราคา ห้าหมื่น นะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนถ้า ห้าหมื่น ก็จะเป็นมีถังเดียวนะครับโครงสร้างขึ้นไปไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับแต่ไม่ได้รวมโซลาร์เซลล์นะครับแต่ว่าชุดนี้ถ้าเกิดว่ารวมเบ็ดเสร็จโซลาร์เซลล์อยู่ที่ประมาณ สอง สองแสนห้า สองแสนหก ประมาณนั้นครับโครงสร้างแบบนี้เลยไม่ได้รวมการเจาะบาดาลครับแค่แท้ง ถังแล้วก็ชุดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับส่วนในเรื่องของการเจาะบาดาลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ในรูปแบบของโครงสร้างแท้งนะครับแล้วก็ระบบน้ำที่มันหมุนอยู่ด้วยนะครับตอนนี้เปิดหัวอยู่ที่ประมาณสิบกว่าหัวครับ ให้สปริงเกอร์มันอัดนะครับตามที่เห็น น้ำก็ไหลอยู่ในขณะนี้ครับเพื่อที่จะได้เห็นว่าความสูงขนาดนี้ แล้วน้ำมันจะไหลขนาดไหนครับก็ตามที่เห็นเลยครับ น้ำที่ถือว่าไหลแรงอยู่นะครับฟุ้งกระจายไปอยู่ที่รัศมีอยู่ที่ประมาณสัก โดยสายตาน่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรครับแล้วก็แต่ละหัวนี่คืออัดแรงกันทั้งหมดเลยนะครับตามที่เห็นเลย นี่ครับอัดอัดปล่อยน้ำกระจายออกมาเลย ทางด้านนู้นครับนู่น นี่ครับ แต่ละหัวก็จะไหลแบบนี้เลยครับ พามาดูครับว่า เมื่อระบบน้ำจัดการในรูปแบบของพลังงานแสงอาทิตย์แล้วจะเป็นยังไงครับ ตามที่เห็นครับชุดแทงนี้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดแปดแผงครับเป็นปั๊มสองแรงนะครับเพราะว่าบ่อนี้ค่อนข้างจะลึกและก็น้ำน้อยครับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เมื่อน้ำล้นจากแท้งนะครับ เมื่อน้ำล้นจากแท้งก็จะไหลลงบ่อนะครับตัวนี้คือเขาจะปล่อยให้น้ำไหลทั้งวันเลยครับมันจะไหลเต็มแท้งก่อนพอเต็มแท้งเสร็จปุ๊บก็จะไหลลงไปบริเวณบ่อนะครับไม่มีลูกวาล์วนะครับเพราะว่า ต้องการที่จะให้น้ำนะครับไหลบริเวณโคกหนองนาด้วยนะครับพาทุกคนได้มาดูมาติดตามกันส่วนในเรื่องของระบบวาล์วครับก็สามารถ จัดการเป็นจุดเป็นจุดว่าเราจะต้องการที่จะ ให้ในโซนไหนนะครับอย่างเช่นด้านนี้ก็จะปิดไว้นะครับเปิดเปิดเป็นบางจุดครับนี่ครับ เป็นแบบนี้เลย ก็ถือว่าเป็นพลังงานฟรีอีกรูปแบบหนึ่งครับในการที่จะมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเกี่ยวกับการทำโคกหนองนาในสไตล์ที่เรียกว่าใช้พลังงานโซลาร์เซลล์หรือว่าแสงอาทิตย์นะครับ นี่ครับพาทุกคนได้มาดูกันครับแทงน้ำ โซลาร์เซลล์ กับงบประมาณ เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทครับแต่ว่าชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ปลายๆนะครับเป็นโครงสร้างที่มาตรฐานเลยนะครับ เดินขึ้นไปวนรอบนะครับแบบนี้เลย นะครับบางบางแท้งอาจจะเป็นในรูปแบบของขึ้นไปแบบนั้นอาจจะลำบากสำหรับเด็กผู้หญิงอาจจะลำบากสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าชุดโครงสร้างนี้มันก็จะเบ็ดเสร็จเลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้น้ำก็จะไหลอยู่ครับไหลขึ้นข้างบนแท้งพอเต็มอย่างที่บอกครับว่าถ้าล้นนะครับถ้าล้นจากแท้งนะครับน้ำก็จะ ไหลลงบริเวณ สวนในการทำเกษตรนะครับก็จะเป็นโคกหนองนานี่ครับพาทุกคนมาติดตามครับกับผลงานของ ทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับถ้าสนใจรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ นะครับขึ้นไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่าเป็นยังไงนะครับบันไดนี้ขึ้นแบบสบายๆเลยนะครับ เขาจะทำเทไอ้พวกนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานนะครับ เป็นแบบนี้เลย เห็นแล้วมันโอเคครับ เดินขึ้นไปครับ มีบันได มีราวจับ ขึ้นมาครับ วนขึ้นมาแล้วก็จะมี ที่เรียกว่าเป็นชั้นเป็นที่พักครับ สำหรับในการที่ เราจะมานั่งเล่นสบายๆ เวลามองลงไปข้างล่างครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ข้างบนเขา โอเคเลยนะครับถังก็จะเป็นถังขนาด สามพัน ลิตรครับสองถัง มีชุดโซลาร์เซลล์อันนี้ก็ต้องสั่งเพิ่มนะครับว่าท่านอยากจะได้แบบไหนนี่ครับอันนี้คือระบบที่เขาได้วางโครงสร้าง ไว้เป็นแบบนี้ครับพาทุกคนมาติดตาม โอเคครับผมรายละเอียดถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ ทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับตอนนี้น้ำยังไม่เต็มถังนะครับ ทางด้านล่างก็เลยยังไม่ได้ปล่อยลงไปนะครับ